อันนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้นะคะ อันนี้เริ่มต้มไว้ก่อนค่ะ ต้มน้ำ แล้วก็เททิ้งหนึ่งน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาแกง เดี๋ยวตอนนี้เราให้น้องไอ้นั่นเต็มที่ก่อนเนาะ เราจึงจะแกงได้ ไม่ให้น้องมันขม เดี๋ยวเราจะมาพามาดูผักที่เราเตรียมพร้อมไว้ค่ะ อันนี้ผักที่เราเตรียมพร้อมไว้นะคะ นี่ มีใบแมงลัก ชะอมได้จากต้นน้อยหนึ่งค่ะ น้องปรุงไม่ทัน กินหมดก่อน ก็จะได้นิดนึง แล้วก็ลูกโดดนะคะ วันนี้เราจะใส่ลูกโดด ใส่ลูกโดดเยอะๆ เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็รอต้มให้น้องเสร็จก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาแกง เดี๋ยวจะให้ดูตอนปรุงนะคะ อันนี้เราใส่น้ำใบยะนางกับพริกโดดลงไปก่อนแล้วนะคะ รอให้น้องเดือด แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปรุง แล้วก็ค่อยใส่ผักทีหลังนะคะ นี่ทำการปรุงแล้วนะคะ เราไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนปรุงเนาะ แล้วก็คน คน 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 นี่ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ อันนี้เราจะใส่ผักก่อนนะคะ นี่ นี่ แล้วก็คน คน คน คนนะคะ ให้แฟนคน น่า เสร็จแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หายตักขึ้นมา นี่เสร็จแล้วค่ะ